เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เล่นเกมนี้มาหลายวันแล้วนะครับสำหรับ BLEACH Resonance นะครับผมก็รวบรวมข้อผิดพลาดที่ผมเจอแล้วก็สิ่งต่างๆที่ ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนเริ่มต้นจะเล่นนะครับผมเป็นสิ่งที่ต้องรู้แล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะพลาดเหมือนผมนะ ผมเลยรวบรวมข้อมูลนะครับมาให้นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกที่ต้องรู้เลยนะครับ ก็คือการ์ดนะฮะการ์ด แบบ การ์ดเกมนี้นะครับผมมีอยู่ 4 รูปแบบนะครับผมอันนึงคือการ์ดเกม ไม่ใช่ อันนึงคือการ์ดตัวละครนะครับนี่การ์ดตัวละครจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การ์ดตัวละครนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกการ์ดหนึ่งก็คือการ์ดสแตมป์นะครับก็คือการ์ด ที่เอาไว้ใช้ กับอาวุธกับตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวไล่เรียงกันก่อนนะครับ การ์ดตัวเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนการ์ดอีกแบบหนึ่งก็คือการ์ดอาวุธนะครับ ก็คือการ์ดพวกนี้นะครับ นี่การ์ดพวกนี้นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบที่2นะการ์ดแบบนี้แบบที่2นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการ์ดแบบที่3นะครับผมก็คือการ์ดที่เอาไว้ใส่ตรงตาประทับตรงนี้นะครับ นี่การ์ดแบบนี้นะครับ แยกกันนะ คนละอย่างกันนะตรงนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ นี่คือแบบที่3สำหรับการ์ดนะครับ ส่วนการ์ดแบบที่4ก็คือการ์ดเซตนะครับผมการ์ดตาประทับวิญญาณนะครับ การ์ดพวกนี้เนี่ยถ้าเราใส่เป็นเซตเนี่ยเราจะได้พลังมาด้วยนะครับ เห็นไหม เนี่ยการ์ดพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนอะไรนะเป็นเหมือน rune เนาะนะครับเปรียบเทียบก็เป็นเหมือน rune แบบเกมทั่วไปนะครับการ์ดพวกนี้ก็ใส่เป็นเซตก็จะดีนะครับการ์ดพวกนี้เนี่ยใส่ตัวละครไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าตัวละครนั้นเนี่ยต้องการคุณสมบัติอะไรก็คือตรงนี้ต้องดูตรงนี้นะครับเนี่ย ต้องดูตรงนี้นะครับ ดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับ คุณสมบัติว่าตัวละครนี้เนี่ยมันสามารถเน้นอะไรได้นะครับ สมมติว่าตัวนี้เนี่ยเน้น damage critical แล้วก็อัตราการใช้พลังนะครับแล้วก็ไปดูมาได้นะครับว่า เนี่ยดูตรงเนี้ยนะครับว่าตรงนี้เห็นไหมอัตราการชาร์จ skill ไม้ตายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปตัวไหนก็ใส่ได้หมดนะครับ มันก็แค่เป็นรูปเฉยๆนะครับ ส่วน ไอ้ระดับดาวเนี่ยมันจะมีอยู่ระดับสีทองก็คือระดับ4ดาวใช่ไหมนะครับ นี่เห็นไหม5ดาวสิ5ดาวนะครับ เนี่ยเห็นไหมเหมาะสำหรับทุกตัวนะครับไอ้ตัวนี้เป็นการ์ดตัวนี้นะตาประทับคอร์สตรงนี้นะครับเห็นไหมตาประทับวิญญาณก็คือตัวนี้ที่เป็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพลังเดี่ยวๆเลยนะครับ ใส่มันจะมีเอฟเฟกต์เฉพาะตัวของตัวละครนะครับ นี่มันจะมีบางการ์ดที่ได้ทุกตัวบางการ์ดที่ใส่ได้แค่อุราฮาระเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ผมก็พัฒนามาขั้น2แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดปล่อยให้ดู อ่ะถึงเลเวลอัพเลเวลได้ด้วยนะครับ กดข้ามก็ต้องหาการ์ดที่มันเป็น รูปเดียวกันมานะฮะอันนี้ผมขั้น2แล้วเหมือนฟุกๆยังไงไม่รู้อ่ะ ได้มาเฉยเลยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมล็อกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบย่อยการ์ดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันระบบย่อยการ์ดนะครับ อ่ะนี่นะครับย่อยการ์ดเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาการ์ดขั้นไหนนะครับนี่เห็นไหมการ์ดขั้นสูงนะครับผม เราก็ต้องหาเศษพวกนี้มาด้วยการเล่น ด่านไต่หอนะครับถึงจะได้มานะครับ พอเราสุ่มเนี่ยเราก็ต้องเลือกด้วยนะว่าเราจะสุ่มเราจะผสม การ์ดสายการ์ดตรงนี้ผสมเอาอันนี้ ผสมเอาอันนี้อ่ะเราต้องดูด้วยว่ามันเป็นแฉกอะไรนะครับแฉกตรงนี้ดูยังไงนะครับดูก็คือ ไหนวะ มันก็ค่อนข้างเข้ายากนะไม่ใช่เข้ายากหรอกคือกดผิดกดถูกอะนะครับนี่เห็นไหมต้องดูแฉกข้างบนด้วยนะครับนี่เห็นไหมแฉกนี้ก็จะเป็นมาทางเนี้ยนะครับแฉกนี้ก็จะเป็นเฉียงเฉียงมาทางฝั่งขวานะครับอันนี้ก็จะฝั่งขวานะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าการ์ดเนี่ยมันเป็นการ์ดอันไหนที่เราต้องการนะครับสมมุติว่าเราต้องการการ์ดตัวนี้แต่เราไปทำการ์ด เซตนี้มาไอ้ตรงนี้มาเฉียงไปทางซ้ายมามันก็ไม่ได้นะครับอ่ะต้องดูด้วยนะครับส่วนเรื่องต่อไปนะครับเรื่องที่ทุกคนต้องระวังนะครับก็คือการ แลกตั๋วกาชานะอันนี้ผมผิดมาหมาดๆเลยโดยตรงนะครับในการที่เราสุ่มตัวละครเนี่ยมันจะได้เศษเหมือนเศษเหรียญอะไรสักอย่างนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับตั๋วขั้นสูง ต้นขั้วตั๋วขั้นสูงเหมือนแบบมันเป็นเศษที่เราสุ่มมานะครับตัวพวกนี้เนี่ยเราสุ่มปุ๊บเราจะได้มานะครับสะสมมาเราก็จะมาแลกตรงนี้ได้นะครับซึ่งมันจะมีตั๋วอยู่ประมาณ4แบบเหมือนกันนะครับก็คือตั๋วเนี่ยต้องดูดีๆนะครับคูปอง limited คูปอง ตั๋วสุ่มตาประทับ limited ก็คือตรงนี้นะครับคูปองสุ่มตาประทับนะครับผมจะแลก ตัวสุ่ม limited นะแต่ผมดันไปแลกไอ้ตัวนี้มาไม่ใช่สิผมจะแลกตั๋วเนี้ยนะครับตั๋วเนี้ยนะครับตาประทับ limited นะครับ แต่ผมดันไปแลกตั๋วนี้มานะครับเพราะว่าผมเปิดได้อิจิโกะแล้วไงผมเลยอยากเปิดเอาการ์ดอิจิโกะนะครับผมไปแลกมาผิดนะครับอันนี้ก็ผิดมาหมาดๆเลยนะครับอย่างทุกคนระวังด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับมีตั๋วสุ่มตั๋วสุ่มการ์ดนะฮะอันนี้ก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะแต่สำหรับคนที่เริ่มเล่นอาจจะงงหรือว่าขนาดผมเล่นมาหลายวันผมยังแลกผิดเลย <laughs> ระวังไว้ก็ดีนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับการอัพเลเวลให้ไวที่สุดนะครับก็คือการที่เราเนี่ย มาเล่นโหมดวัตถุดิบนะครับตรงนี้นะครับโหมดไหนก็ได้นะครับให้เราเล่นผ่านไปก่อนนะครับเราเล่นตามเลเวลของเรานะครับสมมุติว่าเรา พลังวิญญาณตัวเล่นด่านเนี่ยนะครับเห็นไหมตรง20เนี่ยถ้าเรามีตอนนี้มีอยู่157นะครับสมมุติว่าเราเล่นไปแล้วเนื้อเรื่องแบบมันตันแล้วเลเวลเรายังไม่ถึงมันยังไม่เปิดนะครับให้เราเล่นเนี่ยนะครับ วิธีที่เราทำให้เราเนี่ยสมมุติว่าตรงนี้นะ เดี๋ยวนะดูก่อน นี่นะครับผมพอเรากดเนี่ยถ้าเลเวลมันขึ้นแบบนี้นะครับก็คือเราต้องเลเวล36มันถึงจะปลดล็อกนู่นนู่นนี่นั่นนะครับให้เราเนี่ยมาทำการหาวัตถุดิบพวกนี้นะครับ วัตถุดิบที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับผมเราจะเป็นวัตถุดิบพวกอาวุธหรือว่าวัตถุดิบพวก อัพ skill หรือว่าปลดล็อกตัวละครอย่างเช่นพวกนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยของพวกเนี้ยนะครับผมมันก็ต้องดูให้ตรงสายด้วยนะว่าเราจะเล่นตัวอะไรนะครับเห็นไหมสายนี้สายนี้สายนี้นะครับเรามีตัวอะไรสายนี้สายนี้นะครับเราก็ทำการกดกวดล้างได้เลยนะครับกดล้างไปรัวๆเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เลเวลเราไปไวที่สุดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเล่นไปเรื่อยมันก็จะมีเพิ่มมาแต่ว่าต้องใช้ระวังหน่อยนะหมดไวมากนะครับและที่สำคัญนะครับผมไอ้ เพชรเนี่ยไอ้วงหยกเนี่ยไอ้หยกเนี่ยนะครับหายากมากนะครับผมหยกวิญญาณเนี่ยอย่าเอาไปเติมพลังงานแลกวิญญาณนะครับผมคือหมดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นรอเล่นมันต่อไปนะครับ ก็คือวิธีการเพิ่มให้เรากดกวดล้างแบบนี้ไปเลยนะครับปุ๊บแบบนี้เห็นไหมเราก็จะได้เลเวลมา100 100แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปเล่นคอนเทนต์อื่นนะครับคอนเทนต์อื่นเนี่ยคือเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพวกคอนเทนต์กิจกรรมพวกนี้นะครับ คอนเทนต์กิจกรรมพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามเลเวลของเรานะครับพอเลเวลเราขึ้นมาปุ๊บเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเล่นคอนเทนต์ไปนะครับไอ้พวกกิจกรรมเนี่ยก็มาดูก่อนว่าอันไหนมันคุ้มค่าที่จะเล่นนะครับเพราะว่ากิจกรรมเหมือนจะเล่นแล้วไม่ได้เลเวลนะครับยิ่งเลเวลเราไปได้ไกลนะครับคอนเทนต์ก็จะปลดล็อกออกมาไวเหมือนกันนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็คือตรงจุดตรงนี้เห็นไหมฮะทุกคน อ่ะตรงแผนที่ตรงนี้นะครับมันจะมีภารกิจตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมเพิ่งเห็นนะผมเพิ่งเห็นนะครับตรงนี้มันสามารถเก็บรวบรวมหินหยกได้นะครับด้วยการตามหาสมบัตินะฮะเห็นไหมมันจะบอกว่าอยู่ตรงจุดนี้จุดนี้มีกี่อันกี่อันนะครับเรื่องของการจัดตัวละครนะครับผมตัวละครเนี่ยจะมีอยู่4สายนะครับผมจะมีอยู่ มีสายฟ้านี่สีฟ้าวิญญาณอันนี้สีส้มๆทะลวงสีแดงคือโจมตีสี ส้มๆตรงเนี้ยไอ้สีเหลืองอันนี้สีเหลืองอันนี้สีส้มนะเป็นสายต่อยนะครับการจัดตัวละครเนี่ยเราไม่ต้องเน้นเยอะมากก็ได้นะครับก็คือตัวละครไหนที่มันเป็นพวก SR พวกนี้เนี่ยก็แค่ถ้าเราจะเล่นจริงๆนะครับผมอัพแค่เลเวลไม่ต้องไปอัพ skill อะไรให้มันนะครับผมอัพแค่มันไม่ตายเพราะว่าในการผ่าน3ดาวเนี่ยบางด่านเนี่ยมันต้อง ให้ตัวละครเราไม่ตายนะครับซึ่ง ถ้าเราเล่นไปสักวัน2วันหรือว่าวันหนึ่งถ้าเราขยันขยันหน่อยนะครับผมเราก็มี SR ใช้แล้วนะครับส่วนตัวละคร SR เนี่ยนะครับผมมันจะมีตัวละครหนึ่งบางตัวนะครับผมที่จะมี skill สนามก็คือตรงนี้เห็นไหมฮะ ในการปลดล็อก skill สนามเนี่ยนะครับผมมันจะบอกว่าต้องมีเจ้าของ skill ลงแล้วก็ต้องมีตัวละครที่เป็นสายเดียวกันก็คือสายต่อยเห็นไหมนี่นะครับผมสายต่อยตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นคนอยากเล่นแบบ skill ตรงนี้นะครับเราก็จำเป็นต้องเอาซาโดะลงใช่ไหมนะครับผมแต่ว่าซาโดะเนี่ยมันเป็นตัวละคร SR นะครับผมพอเล่นไปสูงๆเนี่ย ก็มันจะยืนไม่ไหวแล้วมันจะตายนะครับผมเราไม่ต้องซีเรียสตรง skill สนามตรงนี้ก็ได้นะครับให้เราเล่นไปก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวที่มันเก่งๆหรือว่าเรามีบังไคหรือว่าเรามี SR 3 ตัวแล้วเราก็เอาลงไปเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill สนามก็ได้เพราะว่าด่านแต่ละด่านเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าเรามี SR ลงด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงขนาดนั้นนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องใช้พวก สายต่อยมาอยู่ด้วยกัน2ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับผมในการจัดทีมเกมนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันบังคับเหมือนว่าตัวละครเนี้ยต้องเล่นกับสายต่อยนะอะไรอย่างงี้นะครับผมมันถึงจะแรงนะครับแต่อันนั้นจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่มันสูงขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าแค่ผ่านเนื้อเรื่องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปลงโฟกัสพวกชาโดพวก ไอ้พวกแชทพวกอะไรก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับผมแค่อัพแค่20เองผมก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับเพราะว่าผมมี SR 3ตัวแล้วนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่าทรัพยากรเกมนี้ค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่าการหาทรัพยากรแต่ละอันเนี่ยเราต้องเล่น หมวดพวกนี้นะครับ นี่นะฮะเราต้องใช้พลังวิญญาณพวกนี้เข้ามาเล่นนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับผม กดแต่ละทีนี่20เลยนะแล้วก็ได้ของมาน้อยมากๆนะครับ เก็บพลังวิญญาณตรงนี้ไว้ดีกว่านะครับเอาไว้อัพเลเวลดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับผมเรื่องของพลังงานแล้วกันนะครับหมวดต่อสู้ที่สำคัญอีกหมวดหนึ่งนะครับผมก็คือหมวดนี้นะครับบททดสอบนะครับเห็นไหมมันใช้ พลังวิญญาณในการเล่นเนี่ยเยอะมากนะครับเห็นไหมเนี่ย40นี่อันนี้40แล้วก็ทุกอันตรงนี้นะครับผมสำคัญหมดเลยนะครับให้เราดองไอ้นี้ไว้เยอะๆเลยนะครับเรามาเล่นตรงนี้นะครับผมน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้อัพ skill passive นะครับเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมมันเป็นการ์ดที่เอาที่เราต้องเล่นนะครับเพื่อที่จะหาการ์ดไปใส่ตัวละครนะครับแล้วก็ไม่ได้จะได้ง่ายๆเลยนะครับพวกนี้ต้องลงบ่อยมากนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับผมเป็นการเป็นเศษ5ดาวของตาประทับเซตนะครับผมแล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีโอกาสได้ตาประทับ นะครับผมเซต5ดาวด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ สำคัญเหมือนกันนะครับเก็บไอ้พวกพลังวิญญาณตรงนี้ไว้ดีกว่านะครับก็คือคอนเทนต์นี้สำคัญมากนะครับผมคอนเทนต์นี้สำคัญมากนะครับต่อไปเนี่ยครับผมไม่ต้องกลัวว่าเกมนี้จะไม่มีคอนเทนต์ให้ทำนะครับคือคอนเทนต์เยอะมากเนี่ยหมวดท้าทายนะครับเห็นไหมนะครับนี่โดยเฉพาะหอคอยนี่โอ้โหมาดูดิ นะครับ นี่ครับ อ่ะจะให้ดูไปก่อนแล้วกันนี่เห็นไหมฮะ แจกของเยอะมากแล้วก็แบบ คอนเทนต์ให้ทำนี่เยอะมากนะครับแล้วก็ต้องลงแบบ ตัวละครที่มันเป็นตัวละครสายของมันด้วยนะจริงๆตัวละครอื่นมันก็ลงได้แหละแต่ว่า damage เนี่ยจะลดลงไป 40% เลยนะสมมติเราเอาสายต่อสู้นะครับมาลงในสายต่อยเห็นไหมมันจะบอกว่า damage ที่ไม่ใช่สายต่อยจะลด ที่ศัตรูได้รับจะลดลง 40% นะครับเห็นไหมนะครับเราก็ต้องลงตรงสายถ้าเราตัวละครเราเก่งจริงๆเนี่ยเราก็ลงข้ามสายได้นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะผ่านได้กี่ด่านนะครับก็ทำไปก่อนนะครับแล้วก็เกมนี้มี auto นะครับแต่ว่าหมวดในเรื่องหลัก ระดับธรรมดาเนี่ยเราต้องเล่นเองรอบนึงก่อนนะครับส่วนหมวดยากแล้วก็หมวดโหดเนี่ยเราสามารถที่จะ auto ได้นะครับแล้วก็หลายๆคอนเทนต์หรือว่าหลายกิจกรรมเนี่ยเราก็สามารถ auto ได้ด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็เกมนี้นะครับผมที่จะบอกไปก็คือ เราเล่นด่านซ้ำเนื้อเรื่องด่านซ้ำเนี่ยมันไม่ได้ XP นะครับมันได้ XP เฉพาะแค่ตอนแรกที่เล่นเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ที่เหลือก็เกมเขาก็สอนหมดแล้วแหละนะครับและหลายๆคนก็น่าจะเล่นเป็นนะครับแต่สิ่งที่ผมมาบอกตอนนี้ก็คือสิ่งจำเป็นที่ต้องรู้ก่อนเล่นนะครับเพราะว่ามันจำเป็นจริงมันคือข้อผิดพลาดที่ผมเพิ่งเจอมาหรือว่าผมเจอมาตั้งแต่เริ่มเล่นแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าคนอื่นน่าจะผิดพลาดเหมือนผมด้วยแล้ววันนี้ผมเลยเอามาบอกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม